สวัสดีครับ เอ็ม เจ Channel นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนไปที่เก๋าหล่งเส่งนะเป็นสวนสาธารณะ และก็เราจะดูว่าในหนึ่งวันเราทำอะไรบ้างนะครับ ในสวนที่นี่นะคะ นะคะ เพราะว่า แล้วก็มี เราทำ เที่ย ครับ แบบนี้นะฮะ ยูคาลิปตัส หาให้ดู หาให้ดู นอนเท่าไฟ ดูดูเอาสู้ฟังลกปลาหยาค่ะ
เพราะดอกไม้สวย
ฟรี Wi-Fi นะครับผม ต้องใส่ สมัยก่อนจะเป็นก็เรียกว่า เป็นชุมชนที่แบบ ค้ายาเสพติดเลยนะ ในสมัยก่อนนั้นนะครับ ตอนนี้เขาก็เลยทลายแหล่งยาเสพติดเพื่อที่จะมาเป็นสาธารณะก็คือตรงนี้นะครับ นะมันก็จะมีเก่าๆเนาะ
อ้าวตรงนี้ก็มีห้องน้ำ
ใช่ ไว้เป็นตึกตึก
อ๋อ ถ้างั้นเดินมาทางนี้ก็ได้ห้องน้ำ
ตึกเก่าๆหายใจไม่สุดแล้วก็มี เอ่อมีห้องน้ำนะครับผมเห็นห้องน้ำไหม ตึกเก่าๆเขาจะเก็บไว้บางอัน บางเขาก็จะทุบเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเป็นคลองเตยอ่ะ เป็นชุมชน อันนี้เป็นศาล นะครับจริงๆข้างในจริงๆเราเป็นศาล <coughs> อมรัสเฮาส์เนี่ยคือเป็นศาล
เดินไม่เคยถึงทางนี้เลย
ครับ
เพิ่งมาครั้งแรกอะเนี่ย
แล้วก็
หนูมาครั้งแรกอะเนี่ย
ที่เป็นปืนใหญ่นี่คือเป็นสัญลักษณ์ของทางเข้าของชุมชนแห่งนี้สมัยก่อนตรงนี้ ก่อนหนึ่งเก้าเก้าหกลงไปเนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับเป็นจะเป็น ซ่องโสเภณียาเสพติดเนี่ยคนคนที่มาก่อนยุคนี้จะรู้จะเข้าใจดีว่าจุดนี้คืออะไรบ้าง นะครับพอโดนใช้เวลาเป็นยี่สิบสามสิบปีในการที่จะทลายบ่อน ทลายยาเสพติด ก็เลยเป็นสวน ที่ตรงนี้นะคะ คือเราต้องต่อสู้กับต่อสู้กับอะไร ต่อสู้กับกลุ่มมาเฟีย ต่อสู้กับหลายๆอย่างนะครับ กว่าที่จะมาเป็นสวนตรงนี้ได้ คือ คือเอาง่าย คนตายเยอะมากนะ กว่าที่เราจะมีสวนตรงนี้นะครับ มีที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอนุรักษ์ไว้นะ บ้านสมัยก่อนแบบไหนแบบนี้เขายังไม่ทุบอ่ะ อันที่ทุบก็ทุบอันที่อันที่ไม่ทุบก็จะเหลือ
ไปละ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 
ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเดี๋ยวกัน
ไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้นิด ว่าสมัยก่อนตรงเนี้ยจะเป็นแบบไหน ถามว่า สมัยก่อนเก๋าหล่งเส่งนะก็คือพื้นที่ตรงนี้ คนไทยไม่เคยได้มาดูนะ ตึกตรงเนี้ยคือบริเวณตรงนี้
呢個江嘅
ที่ทำสวน
อืม
แล้วก็ทำลายหมดเลย เพื่อที่จะมีสวนตรงนี้ เห็นไหมฮะว่าเขาทำลายกี่ตึก
誒，佢拆咗啲石搬出去擴建啟德機場。
นะคะเพราะฉะนั้นความยากลำบากมีเยอะ
Where the wall, the the wall keep the
มาก นะครับ
พ่อใหญ่นี่เว้าภาษาอังกฤษพุ่นน่ะจ้า
also tidy up. Yeah, it was the wall is a new wall.
ว่าเป็นไกด์นำ เที่ยวเลยนี่จ้าพ่อใหญ่นี่
Before the wall, the wall made by this material and
เอ อ
เป็น
so high, seven
อ่า
เอาให้ดูให้ดูให้ดูคนที่แปลภาษาอังกฤษ
meter high，七米高㗎，我哋個城啊。
อืม
ใช่ไหมก็
誒。
เจ็ดเจ็ดเมตรครับผม
อืม
當
ตึกพวกนี้
佢嗰佢嗰度寫丈八啊嘛，一丈等於三點四五米，咁丈八咪差唔多七米啊。啊，係啊，係啊，嗱，並唔係啲導賞員話俾人聽係搞條跑道，佢係做一樣仲精彩過跑道嘅嘢，
ตึกทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดเจ็ดเมตรขึ้นไป เราก็ทำทำลายหมดเลย
圍住機場砌咗一條坑渠嘅物體，叫啟德渠。
อืม แล้วก็ทำลายตึกพวกนี้เพื่อที่ทำสวน
做咩作用咧？係擋下啲海浪，等佢唔好衝得個機場咁犀利。
อ่า ถ้าทำสวนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ทะเลมันก็ไม่ซัดอ่าเขาเรียกว่า
近呢十年八年咧，政府花咗大量金錢，
ไม่ให้ไปโดน
將沙田坳道嘅山坑水引入嚟，成條黃大仙嘅臭坑渠拉埋過嚟新蒲崗嗰條臭坑渠，全部美化淨化咗，而家升格為啟德河，就接續埋以前佢哋搞條啟德渠啊。
อ่า สนามบิน ก็เลยมีทำการเขาเรียกว่าทำ
係啊，
ที่ระบายน้ำนะคะเป็นที่ระบายน้ำไม่ให้ไม่ให้ลมหรือว่าน้ำทะเลเนี่ย
嗰嗰啲係鶴啊，因為我哋呢座山以前好多白鶴喺度棲息，所以我哋呢座山叫白鶴山。
ไป สู่สนามบินมากเกินไป นะครับ ก็เลยมีส่วนตรงนี้คือแบบ
成個樂富站就係喺
บังลมอ่ะง่ายอ่ะ
白鶴山裏邊啦。
เพื่อที่จะบังลม
因為呢座山太矮，所以住喺山上、
ไม่ให้ไปสนามบินเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนสนามบินอยู่ฝั่งตรงนู้น
住喺樂富人都唔知自己住喺山上高。
เห็นไหมฮะ อ่ะก็เลยมีตรงนี้ก่อน
亦即係呢個山就同我哋誒而家誒後宋皇臺站嗰個位置，以前都係有座小山嘅。因為嗰座山冇名，皇帝走難嚟住喺嗰度，所以就俾個名叫聖山。
อืม
咁點解無端端一塊石叫台咧？因為呢塊石唔喺平地，係喺小山丘上高。
จะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งชื่อว่าถอย
只不過龍壽司將軍經常去爬上去睇有冇船隻經過救佢哋走，
เป็นหินชื่อว่าถอย และหินนี้ไม่ได้หินธรรมดานะครับ
所以就叫
เป็นหินที่ไม่เหมือนคนอื่นนะ
宋皇。啊！咁日軍亦都將佢炸開咗三嚿，拎準備拎去填海嘅。
และสมัยก่อนเขาแบ่งเป็นสามตรงนี้
咁中國人就偷咗佢中間，刻住宋皇臺三個字嗰殺走。
แล้วแม่ทัพนะสมัยก่อนก็แบ่งเป็นสามจุด
咁但係都好多文獻沉咗落海底㗎啦。
บางคนก็ลงไปไปไปที่
我哋呢度差唔多呢個位置，以前有嚿有嚿石成座山咁大嘅，就係一筆鵝，已經俾佢哋炸碎咗㗎啦。
ทะเลแล้ว ก็คือมันจะมีแบ่งเป็นสามจุด
啊！咁佢哋準備去炸埋侯王廟後邊嗰個一筆鶴，就吹雞拉隊去打仗，所以就保留咗個一筆鶴。一筆鶴喺邊呢？就係喺呢座大廈地下侯王廟
ข้างหลังบ่อยแต่ซินก็จะมีอีกก้อนหนึ่งนะ และอีกก้อนหนึ่งอยู่ตรงไหนครับ อยู่ข้างหลังตึกนี้นะฮะข้างหลังนี่เอง
大殿背後有塊成十尺高嘅花崗石。咁你都知花崗石白色嘅，鑿住個鶴字，
ทุกอย่างมีตำนานนะเกาหลงเสงก็คือมีตำนาน เมื่อก่อนเกาหลงเสงก็คือตรงนี้นะเป็นตึก
所以就叫白鶴山。
และเราทำลายตึกพวกนี้
呢座山雖然矮，但係範圍唔細，有歷古嚟都有兩個區份，一個冇特別嘅，用到而家嘅橫頭磡，但係中國南方人好多忌諱，老虎住過個山崖，經起咗屋都冇人敢去住，所以就由老虎岩改咗今日嘅樂富啦。
นะครับ ก็จะให้มีสวน อ๋อ
啊，
เมงไก
咁而家唯一地標打正老虎岩嘅咧，你沿聯合道嗰條左邊嘅行人路一路上過晒嗰辣學校，馬路邊有一座單層高嘅建築物，好清楚寫明老虎岩變電站，我哋就要感謝中華電力公司啦。
อืม หลอกบัว ทุกอย่างมันจะมีตำนาน
係啦，
โหโต้กว่าไหม
咁啊，成個樂富地鐵站就喺呢座白鶴山裏邊啦。咁你想知道呢座山同九龍城嘅淵源呢？嗰副隊就伴住個鶴字嘅，
หลอกฟู กับเกาหลงเสงก็จะมีมันจะมีตำนานที่มันเชื่อมต่อกัน
因為歷古以嚟相傳呢座小山丘好多白鶴喺度棲息嘅，所以古代都叫鶴嶺。道古仙岩歸鶴嶺，侯王顯赫鎮龍城。嗱，侯王廟好奇怪，座廟同埋菩薩係一七三零年宋代嘅，但係裏邊所有文物都係清代到到民初嘅。啊，
แปดนาทีแล้ว
หนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับ เป็นตำนานของผมหลอกโพแล้วก็มัน
咁啊，侯王廟係紀念邊個咧？就人人都唔記得佢咁滯㗎啦。因為當年護送北宋皇帝走難嚟香港有兩個將軍，人人就見淨係記得車公嘅啫。
ใช่
另外一個就係呢個楊亮節將軍啦。
สมัยก่อนจะมีแม่ทัพนะครับ แล้วก็จะมีการเขาเรียกอะไร มี
佢生前封侯，死後封王，所以有座廟紀念佢。
เขาเรียกว่ามีจักรพรรดิเนาะจักรพรรดิจีนจักรพรรดิฮ่องกงจักรพรรดิจีนเนี่ย
嚇，呢個地球好細嘅咋？呢位楊亮節將軍係皇帝嘅舅父嚟㗎。
ตำนานเยอะมากครับเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวอันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะตำนานเราเยอะมาก
嚇，
เดี๋ยวเราจะ
咁我哋
นำเสนอในเรื่องของเกาหลงสิงเป็นมายังไงนะครับ
呢個城裏邊都有車公㗎。
แล้วก็
我哋呢裏邊有三座廟都俾呢啲有錢人拆晒嚟起呢啲樓啊。
วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เจาะลึกยังไง เดี๋ยวเราจะมาหา ตาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
最大嗰座誒天后廟。